อ่ามีดแรกของ ฤดูกาลครับพาพี่น้องมาเบิง พักไปสองเดือนครับ เป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตกรีดมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยางเป็นยังไงครับ ก็ยังออกเหมือนเดิม เพราะว่าบ่าววุฒิบ่ได้กินนะครับ อันนี้คือหน้าเก่าเพิ่น ยังไม่ได้ทาพาราไว้เลย มาเปิด หน้าใหม่ครับฤดูกาลนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผู้ใดสงสัยยังก็ทักหาบ่าววุฒิได้ ส่วนใครที่บอกว่าใช้ไปนานๆหน้ายางจะตาย บ่าววุฒิใช้มาเจ็ดปีครับ ยังไม่เจอปัญหานอกจากว่า เราจะกรีด ไม่รู้จักวิธีกรีด แล้วก็กรีดถึงแกนแล้วก็เล่น เชื้อราเล่นงานท่อน้ำยาง ทำให้ ท่อน้ำยางตาย มันก็เลยกลายเป็นว่าหน้าตายหนึ่งแล้วกะโทษนั่นโทษนี่ครับ ต้องรู้จักรับมีดรับมีดให้เป็นหูจักวิธีกรีดอย่าคมหน้ายางหูจักกรีดจักมือพักต้นยางเขาจังสิปรับตัวได้ อย่ากรีดถึงแกลนแล้วก็อย่ากรีดถึงท่อน้ำเลี้ยงนะข้อสำคัญ ส่วนใครที่ กรีด แล้วหน้ายางตายมันก็อยู่ที่คนกรีด อ่าบ่ได้เกี่ยวกันกับ ตัวอื่นเลยอย่าไปโทษผลิตภัณฑ์ตัวนั้นตัวนี้ว่าเฮ็ดให้หน้ายางตายอ่าบ่าววุฒิฟังมาหลายแล้ว อันนี้มันอยู่ที่คนกรีด ครับ อยู่ที่ตัวคนกรีดเองว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหน อ่าบ่าววุฒิบ่ได้สอนเด้อแต่ว่าบ่าววุฒิ กะมีประสบการณ์ กับการใส่พาราไวมาถึงเจ็ดปีน้อยมากๆที่จะพบ ต้นที่หน้ายางตาย ในการใช้พาราไว้ มันอยู่ที่ เรารู้จักวิธีกรีดมากแค่ไหนฝากไว้ก็แล้วกันครับผมบ่าววุฒิ เขื่องใน ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ แปด หก เจ็ด เก้า หนึ่งครับสงสัยยังกะทักมาถามสอบถามได้ ครับขอบคุณครับ